Double kill.
บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้
Double kill.
tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมฝากความคิดถึงไปในบทเพลงนี้อ๋อเพื่อเธอได้ยินเพลงนี้รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้งแต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดส่งผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก
Double kill.
feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออกผมเลยจะเมินแล้วก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆอ๋อใจเธอสักนิดยังไม่ให้อ๋อพูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับบีความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มและเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้
Double kill. Double kill.
tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม
First blood.
เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจากเลิกคุยก็ยังมีส่อง story ยังเห็นเธอเศร้าของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่ตอนที่ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นๆทั้งหมดที่พูดมันอาจแค่เพลงนั้นๆเธออย่าไป
Double kill.
worry ผมรอนี่แต่ว่าตอนที่เธอเทไปทุกอย่างแม่งก็นัวไปหมดรวมตัวทุกอย่างแม่งรวนในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่าและวิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจอย่างที่มุนบอกมีพบแล้วก็ต้องมีจากแอบเสียดายไว้ที่เลงมาตั้งสองปีกว่าเคยทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษทีเรื่องความรักนี่ผมโง่จริงหลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีไม่ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดีเพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอเพลงนี้ผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
First blood. Double kill.